อยากดีดทักมา
ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ LEVEL.1 นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้เราจะไปแอวในบริเวณร้านกาแฟนะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับแต่มุมน่ารักน่ารักหลายจุดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านในนะครับที่ปูด้วยหินจะเป็นหินนะครับแล้วก็ จะมีหินก้อนเล็กๆนะครับ อยู่ด้านในนะครับ สวยงามนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศเหยียบลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหามุมสวยๆนะครับ มุมสบายๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟ ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักเนี่ยนะเป็น LEVEL.1 นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับร้านเนี่ยจะเป็นกาแฟสดไหมครับ
ค่ะ เป็นกาแฟสดเจ้า
อ๋อ ตัวนี้เป็นกาแฟสดนะเมนูแนะนำมีอย่างก็ครับ
ก็จะมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้แล้วก็กาแฟมะเคียโตเจ้า
อ๋อ
แล้วก็จะมีเมนูนมต่างๆค่ะเจ้า
วันนี้เขาจะมาชิม คาปูชิโน่ดีกว่าครับเราจะชิมคาปูชิโน่เนาะ
ได้ค่ะ
ขอเข้มๆหน่อยนะครับ ครับตอนนี้กาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับเป็นคาปูชิโน่นะครับ แล้วแต่คนมักนะครับแต่ผมมักคาปูชิโน่นะครับแล้วก็จะมีทาสไข่นี่ ที่ร้านทำเองนะครับขนมต่างๆนะครับเป็นที่ร้านมีนะครับมีเสิร์ฟกับพร้อมกับกาแฟนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟกันนะครับ ครับรสชาติ เข้มข้นนั่นนะครับมันเข้มข้นกินกาแฟนะครับแล้วก็กลมๆนะครับได้รสชาติของกาแฟแท้นะครับเพราะเป็นใจกาแฟสดนะครับ เราจะแกมครับ ทาสไข่เนาะ แต่เนี่ยครับเป็นว่ามีช้อนให้ตัวนะครับแต่เรา ชิม นี่ครับน่าจะอร่อยกว่านะครับ <laughs> กรอบครับตรงนี้จะกรอบนะครับ มุมกรอบๆนี่นะครับบอกว่าตรงในนี่เป็นไข่มันก็ครับ ขอชิมไข่มานะครับ รสชาติ อร่อยนะครับหวานเกินเนาะแล้วก็กินครับกาแฟนะครับจะโอเคเลยนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับร้านกาแฟนะครับตรงร้านกาแฟนี่ตั้งอยู่ที่ไหน
เจ้า ร้าน LEVEL.1 นะเจ้าอยู่ตางไปโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะยังบ่เข้าซอยโรงเรียนจุฬาภรณ์นะเจ้าก็มาทางหอประชุมหมู่บ้านบ้านปลายยางมนนะเจ้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปากวยค่ะยังไงก็ฝากร้าน LEVEL.1 ด้วยนะเจ้า
ครับเบอร์โทรติดต่อมีก่อน
เจ้ามีค่ะ 0954482131 นะเจ้าหรือว่าสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ตังเพจของ Level 1 Coffee and Smoothie นะเจ้าแล้วช่วงนี้เขาจะมีโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะเจ้าถ้าคนไหนเข้ามาซื้อของมาเช็คอินหรือว่ามากดไลค์เพจนะคะก็จะลดให้แก้วละ5บาทเจ้า
ครับอันนี้เป็นลดให้ถึงแก้วละ5 บาทเลยนะครับเนาะ 5 บาทจากราคาปกติก็บอกแพงนะครับเพราะว่าเป็นราคาที่ถูกอยู่นะครับเนาะ
เจ้า เจ้า ค่ะ30เจ้าแล้วก็ถ้าปันก็35ค่ะ
ครับ อ๋อ35 บาทเองนะครับก็ถือว่าถูกนะครับก็ถ้าไผ
เจ้า
ทานมาทั้งบ้านพะยังมนครับตำบลหลอกเวียงนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ร้านเลเวลวันนะครับ
เลเวลวัน
ครับตรงนี้นะครับเป็นบริเวณหลังร้านกาแฟนะครับจะมีปลาคาร์ฟเนาะโอ้สวยงามนะครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆนะครับบรรยากาศของน้ำตกเนาะน้ำตกเสียงน้ำตกไหลลิ้นนะครับ นี่ใครเข้ามาก็แวะอยู่จะอยู่โซนหลังร้านนะครับก็จะแวะดูปลาคาร์ฟได้นะครับ นี่เขาจะเห็นที่เขาหันนะครับจะเป็นบริเวณโซนของ ด้านห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่จะ ตรงนี้ครับเป็นที่กั้นก่อนเป็นที่กั้นที่ว่าบางเวลาเข้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้โซนนี้ก็คือเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอลดูด้านหน้าต่อนะครับ ครับตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นมุมหลังห้องหลังนะครับจะมีน้องเตาอยู่ด้วยนะครับ ไผ่หมาเขาแวะทักทายได้เลยนะครับ ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่าชาแนลนะครับสำหรับที่นี่ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับปะกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม